สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ ท่ามกลางชีวิตในปัจจุบันนี้พี่น้องเป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องเป็นหนี้กันบ้างไหมครับหลายท่านก็เป็นหนี้หลายท่านช่วงนี้ก็กิจการหน้าที่การงานก็สะดุด ชะงัก หลายคนก็อาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อความอยู่รอดนะครับ วันนี้เราพูดกันเรื่องของการเป็นหนี้กันบ้างว่าในพระคัมภีร์พูดเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ไว้ยังไงบ้างนะครับในพระธรรมโรมบทที่สิบสามข้อที่แปดพูดไว้อีกมุมหนึ่งเลยนะครับว่า อย่าเป็นหนี้อะไรใครเลยนอกจากความรักที่มีต่อกัน เพราะว่าผู้ที่รักคนอื่นก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติครบถ้วนแล้ว เออนะครับพระวจนะไม่ได้บอกว่าเราให้เราเป็นหนี้เงินหรือเป็นหนี้ ผู้ยืมอะไรต่างๆนะครับแต่พระองค์ในในพระคัมภีร์ ได้บอกว่าให้เป็นหนี้ความรักต่อกันและกันไม่แต่ศาสนาคริสต์เท่านั้นนะครับที่สอนให้คนใช้ชีวิตอย่างสมถะ กินง่ายอยู่ง่าย นุ่งห่มง่ายๆใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทุกศาสนาก็สอนไปในทำนองนี้เหมือนกัน ให้เราอยู่ง่าย ให้เราอยู่อย่างสมถะ ให้เรามีเงื่อนไขกับชีวิตน้อยๆใช้ชีวิตเยอะๆ แต่มีเงื่อนไขน้อยๆข้อนี้นะครับพระคัมภีร์สอนว่าถ้าเป็นหนี้ก็ให้เป็นหนี้ความรักนั้นหมายความว่ายังไงอะไรคือเป็นหนี้ความรักปกตินะครับเวลา พี่น้องเป็นหนี้เราเป็นหนี้ใครเราก็ต้องจ่ายหนี้ต้องใช้หนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราเป็นหนี้เงินก็ต้องใช้เงินถ้าเราเป็นหนี้บุญคุณก็ต้องใช้ชดใช้บุญคุณและในเวลานี้พระธรรมโรมบทที่สิบสามบอกว่าถ้าเราเป็นหนี้ความรักเราก็ต้องใช้หนี้ความรักนั่นคือสาระสำคัญของพระธรรมโรม บทที่สิบสาม ข้อแปดดังนี้เราก็ถามต่อไปว่า อ้าวแล้วเราตอนนี้แล้วเราเป็นหนี้ความรักใครล่ะเราเป็นหนี้ความรักใครในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบสี่ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบสี่ ได้อธิบายบรรยายถึงว่าเราเป็นหนี้ใครได้ชัดเจนนะครับบอกว่ามีผู้หนึ่งสิ้นพระชนเพื่อทุกคนดังนั้น ทุกคนจึงตายแล้ว และพระองค์สิ้นพระชนเพื่อทุกคนเพื่อบรรดาคนที่มีชีวิตอยู่ จะไม่อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไปแต่จะอยู่เพื่อพระองค์ที่สิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลายบรรดาคนที่มีชีวิตอยู่จะไม่อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไปไอ้บรรดาคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยครับคือคริสเตียนทุกคนเรานี่แหละครับพวกเรานี่แหละครับ คือคนที่ มีชีวิตอยู่ เรามีชีวิตอยู่เพราะเรารอดจากบาปด้วยพระคุณ ของพระเยซูคริสต์ ที่เราวางใจในพระองค์เราก็รอดและเราก็จะเป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่พระเยซูยอมตายแทนเราพระองค์ทำอย่างนั้นเพราะพระองค์รักเราใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ ท่องติดปากเลยว่าพระเยซูทรงตายแทนเราเพราะพระองค์ทรงรักมนุษย์พระองค์รักเราดังนั้นเราทุกคนครับคริสเตียนทุกคนเป็นหนี้ใครเป็นหนี้ความรักพระเยซู เราเป็นหนี้ชนิดประเภทของหนี้คือ หนี้ความรักต่อพระเยซูคริสต์ในพระวจนะที่เราอ่านไปเนี่ยครับก็บอกว่าให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์เมื่อพระเยซูรักมนุษย์ คริสเตียนทุกคนก็ต้องรักเพื่อนมนุษย์เช่นเดียวกัน และนั่นก็คือ เรากำลังใช้หนี้พระเยซูคริสต์นะครับพี่น้องครับ <coughs> พี่น้องลองจินตนาการดูว่าโลกจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยรักกันและกันแทนที่เราจะมาห้ามหันกันต่อสู้กัน ประหัตประหารกัน โลกจะเป็นอย่างไรถ้าตั้งคำถามอย่างนี้เนี่ยนะครับ คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าก็จะบอกว่าเอออันนั้นมันเป็นความฝัน มันไม่เป็นความจริงหรอกมันเป็นความฝันแต่สำหรับคริสเตียนที่เราเชื่อในพระเจ้าและเรารักในพระเจ้า และเรากำลังแสดงความรักเพื่อใช้หนี้ กับพระเยซูคริสต์เราบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราทำให้เกิดที่เราจะต้องรักคนอื่นเป็นความจริง และต้องทำให้เกิดแม้ว่ามันอาจจะเกิดผลเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนิดสำหรับสังคมและโลกก็ตาม แต่เราต้องทำมันเป็นความจริงครับพระเยซูคริสต์เป็นความจริงและความรักที่เราทำต่อผู้อื่นความรักที่เราจะต้องสำแดงออกและใช้หนี้องค์พระเยซูคริสต์นั้นเป็นความจริงอย่างน้อยสุดเป็นความจริงในใจของเราผู้ลงมือปฏิบัติผู้แสดงความรักออกมาเราจะรู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งเหล่านี้คือความจริง โลกสามารถที่จะมีมุม ให้คนรักซึ่งกันและกันได้ถ้าพี่น้องชอบนะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ